วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรคะ เกมอะไรเอ่ย เกมตามหาพยัญชนะใช่ไหม เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเด็กๆดูนะคะ พยัญชนะของเรามีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ให้หาพยัญชนะตัวไหนเด็กๆต้องเดินเข้ามาหา แล้วเมื่อเจอแล้วให้ยกขึ้นบอกคุณครูว่ายังไงคะ เจอแล้วค่ะ แล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่เจอแล้วคนอื่นที่กำลังหาอยู่ต้องทำยังไงคะ อ่าต้องหยุดหาทันที แล้วคนที่หาเจอก็ต้องเอาไปเสียบไว้ที่ป้ายนะคะ ให้มันตรงกับภาพ พร้อมนะคะ เด็กๆฟังนะพยัญชนะตัวแรกที่คุณครูจะให้หาก็คือพอพาน
Okay, let's go.
หาช่วยกันสิคะพอพานอยู่ไหนคะใครเจอพอพานแล้ว เจอแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนเจอแล้วคนอื่นต้องหยุดหาทันทีค่ะโอเคค่ะ พยัญชนะตัวที่สองให้เด็กๆหาตัว ทอทง อ่าถ้าเพื่อนเจอแล้วคนอื่นต้องหยุดหาค่ะตูหลูหนูเอาทอทงไปเสียบไว้เลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปให้เด็กๆหาตัว ยอยักษ์ ยอยักษ์อยู่ไหน ถูกค่ะเก่งมากอุ้ยครูตลกยอยักษ์มากเลย <laughs> เด็กๆขาพยัญชนะตัวต่อไปดอเด็กดอเด็กอยู่ไหน เก่งมากค่ะหนูเอาไปใส่ภาพเลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไป ชอเชอชอเชอค่ะ อ้าวมีน่าเจออีกแล้วเก่งมากค่ะ ฟอฟัน ฟอฟัน ไหนคะ ฟอฟันตัวไหนคะ ของทัพทิมหรือของเตเต อาเตค่ะเตถูกนะคะทัพทิมอันนั้นฝอฝานะคะไม่ถูก